สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสาวๆที่อยู่ปทุมธานีแถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมกรุงเทพมธรรมศาสตร์มรังสิตนะคะสาวๆที่มาจากภาคอีสานภาคเหนือผ่านฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอย่าลืมแวะนวดหน้าศาสตร์แม่มดนะคะนวดหน้าบ้านแม่มดเนี่ยเปิดให้บริการแล้วค่ะที่สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะอยู่ชั้น 3 นะคะศาสตร์นวดหน้าที่สวยคามือตั้งแต่ครั้งแรกค่ะผลักสิวใต้ผิวอุดตันออกทันทีไม่เจ็บไม่มีแผลไม่มีรอยแดงไม่อักเสบนวดยกหน้าตึงดึง V shape ฝังสีรองพื้น BB Glow Meso หน้าใส The Magic Academy นะคะวันนี้นะคะมาให้บริการที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น 3 นะคะด้วยหลักสูตรที่ผ่านการอบรม 4 กระทรวงนะคะรองรับนะคะแล้วก็ศาสตร์นวดของเรานะคะมืออาชีพค่ะทดแทนการเจ็บตัวโบท็อกร้อยไหมวันนี้เปิดให้บริการแล้วค่ะสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตใครสนใจแวะมาเยี่ยมชมได้นะคะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศในร้านนะคะนี่ค่ะรางวัล World Class Award by Certificate นะคะทุกอย่างนะคะแล้วก็มีรองเท้าให้ลูกค้าเปลี่ยนเข้าร้านด้วยนะคะ มาดูกันค่ะอันนี้เป็นใบประกาศรับรองนะคะจากทุกกระทรวงของบรรดาแม่หมอหมอนวดเรานะคะอันนี้ก็คือสุภาพบุรุษเป็นพ่อมดนะคะพ่อมดมาดูแลความเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยไหมคะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นมุมของ นะคะ BB Go แล้วก็มีการนวดหน้านะคะมีการวางพวกอุปกรณ์ต่างๆไว้อย่างเรียบร้อยพร้อมให้บริการร้านจะมีทั้งหมด4เตียงนะคะรับลูกค้าได้ทีละ4คนนะคะรับลูกค้าได้ทีละ4คนนะคะใครที่สนใจจะมานวดจองคิวล่วงหน้าได้เลยนะคะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษพิเศษสุดๆในวันที่11นะคะ11/11นะคะ11/11นะใครสนใจอยากจะมานวดอยากจะมาจองคิวรีบเข้ามาเลยนะคะ รีบเข้ามาเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าจองกันมาแบบเต็มแน่นเอียดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช้าอดไม่รู้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการนะคะ การโชว์ในเรื่องของเตียงแล้วก็การตกแต่งภายในนะคะนี่ค่ะร้านนวดหน้าแม่บ้านแม่มดค่ะเปิดให้บริการแล้วนะคะ วันนี้ถ้าสาวๆคนไหนผ่านมาย่านนี้มาแวะรับโปรโมชั่นนะคะจัดโปรโมชั่นวันที่ 11/11 จองคิวกันมาได้เลยจ้า